กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 7 6 2 3 8 1 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 3 นะคะ เด่น 2 ก็จะเป็น 2 1 2 3 2 6 2 7 นะคะ อย่าลืม 29 ไปด้วยนะคะ ส่วนเด่น 3 นะคะ ก็จะเป็น 3 1 3 5 3 8 3 7 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 6 7 นะคะ 6 9 4 3 5 1 5 4 9 4 นะคะ ก็จะเป็น 97 94 นะคะ ลืม 63 63 63 93 เนาะพี่น้อง ทิ้งไม่ได้นะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลไม่น่าจะมาแล้วนะคะ แต่เอาไปกันไปด้วยนะคะ ก็จะเป็น 00 22 55 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 21 26 29 35 38 51 94 49 นะคะ ใครอยากเข้าห้องฟรีนะคะ SODASA 8805 นะคะ ฟรีนะคะ ฮานอยก็มาสองเด้งเลขธูปนะคะ วันนี้เลขธูปจะอยู่ห้องพี่ VIP นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า